เบนต้องหยิบ
นี่ถ่ายไม่รู้เรื่องหรอก
ชื่อใครอ่านให้ฟังด้วย
อ่านให้ได้ด้วยนะ
อ่านไม่ได้เลย เปิดไม่ออก
อ่านเร็ว เบนน้องช้ามากเลยอ่านกลับหัวกลับหาง อ่านชื่อดอเอเด ตออี อ่ะอัสวาตี อันนี้ ที่หยิบแล้วเมื่อกี้ดีสุดตรงนี้โอเค อันนี้โอเคเบอร์ เบอร์หกโอ้โหมามันได้รางวัลดีเลยเว้ย
โอ้โห
โอ้ จบเลยกลับบ้านได้
อันนั้น
โอ้ยได้
โอ้โหไปแล้ว
อ่ะ
มีใหญ่กว่านี้นะมีใหญ่กว่านี้นะ
หนึ่งสองสาม
ทีวี
หนึ่งสองสาม
โอเคยกไป
ใหญ่กว่านี้ ไว้ตรงนู้นไว้ตรงนู้น
โชคดีจริงๆเลย
เฮ้ย
ใคร
ตบมือเขาเลยนี่ดีใจเขาด้วย ดีใจเขาด้วยทีนี้เนี่ยเบนน้องหยิบมาแล้วเหรอ
ตอนไหนวะ
หยิบมาเรียบร้อยแล้ววะ อย่าทำอย่างนี้นะลูก
ไม่เอา
มันต้องรอยอบอกก่อน
It's you
ดานิชดานิชอะไรลูกดานิชหยิบ
ได้เบอร์สองพยานนี่ เบอร์อะไรตรงนี้นี่
ขอให้เบอร์หนึ่
ได้เบอร์สองต้องใส่ในนั้นกลับเลยนะ
เดี๋ยวนี้อยากได้ผ้าห่ม
แปดโอ้แปด
ใครบอกว่าไม่หรอกไม่อยากได้
อะไรอ่ะได้อะไรอยากได้
เบอร์แปดอยู่แถวแถวแปด
เอา
ดีแล้วแหละไม่ได้ของ
อ่ะ
ไอ้คนอื่นไม่ได้
ไม่รู้เรื่องเลยอะโดเอ้ย
นี่ อยู่นี่ลูกได้ของตัวเอง ไม่ไม่ไม่ อุ้ยแปดอยู่ไหนวะ เบอร์อะไรวะเนี่ย มือสูงเฮ้ยได้ของ
อากะเนี่ยเหรอ
เราเมื่อยมือ
ได้จริงๆด้วยเว้ย ฮะแต่นี่ได้ แต่นี่ได้เว้ย
อาเซีย
ของใครอีกล่ะของพ่อมัน เอาลูก
มันหนักเลยเหรอ
ไม่หนัก
หนึ่ง
อะไรอยู่ตรงเนี้ย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ตึงโป๊ะตึงตึงตึง
โอเค
ตึง
เอาไปเก็บมุมไหนดี
นี่สลับ
เอาไปเก็บกับโต๊ะนี่แหละ
เมื่อยแขน
อืมยกชัตเตอร์
โอเค ทีนี้ไปนั่งถึงเวลาละ เอาหยิบเลย
เอาออกแล้ว
อะไรอะมันคืออะไรอะ
โอเค
เกานี่
ไม่ใช่ อ่านมั่วมึงเนี่ย อ่านดีๆ
อ่าว่าไงนะน้อง ฮะ กะอะไร กะอะไร
It's half letter A.
ตัวอาปา
อ่ะ
มาเยอะอ่านเถอะ
กาฟ้านี่
กะปาตู้
ไม่ใช่กะฟาตู
มูนี่ อายุอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
หมดป่ะ
เลขเก้าไม่ง่าย
เก้าอยู่นี่ เก้าอยู่นี่
นี่
ของนายโซระยาไปรับเลยไปรับ
นี่ ถ้าใครได้
นี่คุณยังไม่ห่อเลยเหรอ
ตรงนี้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 โซระยารับ
ต่อย
โซระยามอบ
เล่นอยู่นั่นแหละ
ใครจะเป็นผู้โชคดี
ถ่ายรูปยัง
หนึ่งสองสาม แบบอีกรูป อีกรูป <laughs>
โอเคเดินน้องต่อเลยเดินน้องเดินต่อ
อาโดนหลอก
ฮะ
เป็นรองเท้าแตะ
คิดว่าใคร น้องจะอ่านก่อนโอ้โหตึงก็ยออ่าน
อ่านเป็นหรอก
อ่านเป็นเลย
เอา
ไหนเนี่ย
เออถูกแล้วนะอ่ะ
อ๋อ
แม่
แบ
แม่
แบอะไรยอ
มามา โอเคไปยัง
บ้า
แบบัง
โอเคไปยัง
เมียฟัง เมียฟัง
ไปยังทีวีจอเป็น ใกล้จะได้ตองรีบกันมา
เกาหลีไม่มี
สามอันแล้ว
ไม่มีตอนนี้แล้วพอแล้วตอนนี้
เอาเตี้ยๆเลยนะ
ไม่เห็นหรอก
Aku kena waktu tinggi takut.
สิบเจ็ด
สิบเอ็ด
หาเอาเอง
เอ็ด
อ้าวยกเลย
อุ้ยของกันดี
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ก้อนเวลา
ชื่ออะไร
มูนี
เอ๊ะของใครล่ะสิบเจ็ด
เจ็ด
เดนี่ของเดนี่โอเคเดนี่มา
ร้อนอ่ะ
เดนี่เดนี่บอกให้ไปยับ
หนึ่งสองสาม
โอเคเอาไปน่องต่อเลยไปน่อง
ร้อน
เฮ้ยแค่แค่แค่เร็ว
เอ๊ะอย่าทะลึ่งเร็ว
อ่าน
ปีหน้าตู้เย็นนะ
อ่านชื่ออะไรนะลูกอ่านชื่อของใคร
ซะซะ
จ้าจ้าเป็นไง
ปีหน้า ปีหน้าเราว่าซื้อนมสักลังหนึ่งนะ
สองตัว
เราอยากได้อ่ะ
ครับพ่อไอ้ยังมา มามอบเลย
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
โอเค
ปีหน้าเราว่าซื้อนมเหอะนมสักลังสองลัง กินก็ได้จุกตาย
ไม่ปรบมือให้เลยนะพวกเธอ
รอรางวัลใหญ่
นั่งเงียบเลย ชื่ออะไร อุสมันใครจะเป็นคนหยิบให้อุสมันให้อ่ามา
โอเคซับเปอร์เว้ย
Ayam mereka ya teman.
เลยบริษัทดู
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
เอองั้นล่ะ
กาลากามอน
Come on, Kak Lah.
ต่อยคอทีเดียวปุ๊บ
โอเค
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเค เอาไปนั่งทำงานต่อ อ่านด้วย
เร็วๆเข้า
ฟิตดาว
ลาเด้ง
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องแล้วครั้งนี้ถ้าเล่นอย่างนี้ไม่เอาละ ไม่จริงเนี่ยทำไม่เป็นเลยแค่นี้เอง เอาเร็วๆเขารออยู่
ไม่เปิดไม่ออก
มันใหญ่นี่
ชื่อ
ออา
อืมแกะแกะก่อน
อาซา
ฮาซัน ฮาซัน
ทำไมอยู่ดีเงียบอ่ะ
เอาจะเอาไหนเอาเลยหนึ่งดิ อุ้ยเบอร์หนึ่งเลย เบอร์สี่
เสียงใครวะ
เบอร์สี่ก็ถือว่า เบอร์สี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสั่งเลย
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
เบอร์สี่ก็สุดยอดเลยสั่งเลย
ของดานิส
เอาไม่เอาไม่นานหรอก
ของพี่เบอร์สาม
นอนดาวซังเบอร์สี่
ไอ้ยอกไอ้ยอกไปไอ้ยอกไป
อ่ะของดานิสไม่เหรอ หนึ่ง
ดันนี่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 มามามา
ไม่ใช่ของกันนานหรอก
ของดานิส
เบอร์สี่
ของนานาถุงอีกอันหนึ่ง
ดันนี่ดันดูสิเขียน
ดานิสอายอเบอร์หนึ่งมามิเบอร์สองนะนะเบอร์สามดานิสเบอร์สี่ หนึ่งสองสาม
ดี ไม่เอา
หนึ่งสองสามอุ้ยตัวตัวเท่ากันเลยเว้ยหนึ่ง
โอเค
คนมันสูงอ่ะ คนมันสูงอ่ะ
นี่ของดี อยู่ในถุงธรรมดาแต่ของดีจะบอกให้ โอเค ทีนี้ก็แบนน้องทำงานต่อ
อ่านไม่ออก
อ่านด้วยเร็วๆเข้า
เฮ้ย มันซ้อนอยู่กับไอนี่แหละ
เร็ว
ชื่อ
ๆเดนา
อายน่าอยากถ่าย
เดี๋ยวต่ำเลยต่ำเลย
ก็ถ่ายเลยดีกว่าดู
สิบห้าของใครดูสิลูก สิบห้าของตัวเองเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
ได้แล้วสิบห้าเว้ยได้ของทีเหมือนกันนะไม่ใช่ธรรมดา
ได้อ่ะได้ตู้เย็น
โอ้
เออ
จะเอาตู้เย็นไปทำอะไรอ่ะ
จะเอาว่า จะมาถามทำไมล่ะจะเอาอะไร